เออ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่โซโซมาจากไทยครับโซอันนี้เป็นมะกองครับนี่โซกับมะกอง
เป็นอันนี้ได้ลูกมันมา
อยู่ลาว
ลาวเลย
เออ
ได้ไปนี่พันมะกอง
เจ้านี่คันอันเท่าแล้วก็ยังเม็ดอยู่นานี่นะ ชาแล้วเจ้า
จะมุ่งเ
เจอจ้า ขนาด สวัสดีครับพี่น้องครับลบพะเลาะครับพี่น้องครับ ครับนี่นะครับพี่น้องครับ มา มาที่สปปลาวครับพี่น้องครับ กะมาเยี่ยมมายามไอ้บ่าวอุ้มครับ มาเยี่ยมมายามบ่าวอุ้ม นะ บ่าวอุ้มนี่เป็นไทยกาฬสินธุ์เพิ่นล่ะครับพี่น้องครับ เพิ่นมาตกหลุมรักกับสาวลาวครับบ่ยอมกลับประเทศไทยเลยครับ จะถามเพิ่นว่าคนที่เท่าใดดีคนที่บ่ไหวนี่ ถ้าเพิ่นว่าไอ้เพิ่นมักคนที่เท่าใดแล้วนี่ปิดไว้หลังบ้าน ไอ้ไส้ไอ้ไส้เป็นครับ
สบายดีมิเชียว
ไอ้ไอ้เบิร์ดผมว่าคือคือแท้ผมเปิดกระจกแล้วว่าไอ้ผมเห็นเราเราเท่านะเดี๋ยวไปทำกันเดือนนึงเนาะเข้าไปอย่างก่อน
ลักเจ้า
ลักเศร้าไปลักเศร้า
เสื้อผ้าไปน่ะเจอเนาะ
นี่เนี่ยคนไทยครับคนไทยพี่น้องไอ้นี่ มาแต่ไทยคนนั้น
บ้าวกาฬสินธุ์เลยนี่
บ้านบ้านจะอยู่บ้านใดกว่ากาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะเสียเนาะ
บ้านเมียอยู่กาฬสินธุ์
หมอนี่
ผมผมนี่อยู่วัดนาคู กระวงกาฬสินธุ์
เมียอยู่ บ้านโคกน้อย
อันนี้อันนี้เมียเมียคนที่หนึ่งเป็นอยู่บ้านโคกน้อย อันนี้เมียคนที่สี่ที่ห้านี่แหละ
เฮ้ยล้างหุ่นพุทธยุทธอย่างเงี้ยหลัง
อู้
เออก็เอานี่เอาออกมาไว้
อันนี้มันเงียบกบบ่ดิ
ยังตั้งอยู่เลยเอาออกมาใช้
เงียบเงียบยังไงนี่ เงียบไปเอี้ยนไปเอี้ยนบ่ตัวเอี้ยนบ่
เนี่ยที่มามันแขนโตน่ะแม่
นั่นแหละ
นะครับอันนี้ก็เป็นคนไทยนะครับพี่น้องครับเพิ่นเพิ่น เอ้
หน้าเลยเขาสิ
เอาเอามาดูไอ้รอเพิ่นดู คนนักได้แล้ว
ไม่รอเนาะตลอด
เจอเจอพี่น้องคนนี้ดิ
โอ้พอเธอเมืองเรา เออคุยเนื้อเนี่ยชอบวิไทย
ครับครับอันนี้อันนี้พี่น้อง อันนี้อันนี้อันนี้พี่น้องครับ อันนี้อันนี้นี่เผาโซ่ เผาโซ่มาจากประเทศไทยอันนี้เป็นเผาเผามะกอง
เผามะกอง
เผามะกอง
ของประเทศลาว
บุมาใกล้เลยอย่าได้เข้าของ
โดนเทโดนลายปี
ยาย
ไม่ก็รอซ้อแล้วสวรแล้ว
เอออันนี้อันนี้อันนี้นี่โซโซมาจากไทยครับโซอันนี้เป็นมะกองครับนี่โซกับมะกอง
เป็นอันนี้ได้ลูกมันมา
อยู่ลาว
ลาวเลย
เออ
ได้ไปนี่พันมะกอง
เจ้านี่คันอันเท่าแล้วก็ยังเม็ดอยู่นานี่นะ ชาแล้วเจ้า
จะมุ่งเพ่
เจอจ้า ขนาดเท่าแล้วก็ยังเม็ จังได้
ผู้ไทยแต่หลายอย่าง
ไม่ได้มาเชื่อ
คือมา
เขาจะมาหาโอกาสมาอยู่นี่
ครับพี่น้องครับ
หมอเดิม
ครับไอ้ทางไทยนะครับทางไทยทางไทยกับเพิ่นห้องไทโซครับพี่น้องไทโซภาษาโซ แต่ว่าทางลาวเขาห้องเผ่ามะกองครับ แต่ว่าพี่น้องเผ่ามะกองเขาสิเว้าได้หลายภาษาครับเว้าลาวลาวภาษาลาวก็ได้ภาษาไทโซก็ได้นะอู้ยคักขนาดครับไปหยิบไอ้เราซื้อจากไอ้เนี่ยก็
ไอ้อุ้ม
ไอ้อุ้มไอ้อุ้มนะครับพี่อุ้มนะครับพ่ออุ้มครับโอ้เพิ่นว่าเนี่ยครับ
สาวน้อยเอิญมีที่ไอ้เด้อ
เพิ่นไอ้ไปอยู่ไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ห้องแต่อีพอครับ ก็เลยมาอยู่ทางสปปลาวครับพี่น้องครับเพิ่นห้องอ้ายครับอ้าย โอ้ยนะครับสะออนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งทางหลังเงื่อนเพิ่นครับโอ้ย สู่ส้นเก่งขนาดครับ พ่ออุ้มครับโอ้ย นี่ครับปลูกหมักทั่วหมักแตงครับ เดี๋ยวนี้ก็ปลา มาชวนเพิ่นไปเอาบุญนี่ดิ
ยอดแสงบ่ได้เลย
ผู้บ้านเรื่องผมมันครับขนาดเลยผู้บ้าน
เอกอันนี้เล่าอย่าเล่าอีสานเอาละ
เราน้องเว้ย
เออนะครับพี่น้องครับโอ้ย
เบิ่งแล้วแบบนี้เนาะ
เออ
ไปกับจุลมเด้อ
เออ กับตุลุมพะเลาะ
ตะลิงไงเนาะ ตะลิงไหมเนี่ย โอ้
เห็นมันบ่เนี่ย
รีวิวนี่ลูกเคยเล่าเด้อ
แม่เอก
เคยเล่าเด้อรีวิวนี่คนรอๆ
อุ้มอีดีทอง
โอ้
มาบ้านเมียเพิ่น
โอ้
เพิ่นถามข้าวเพิ่นว่า เพิ่นถามข้าวเพิ่นจะข่าวไอ้ตะลิงเจ้าเพิ่นว่าตะลิง ตะลิงที่หน้า
หน้า
ตะลิงนี่หน้า อันนั้นไอ้
อาจารย์จะให้คิดเห็นยังไป
สะบัดสะบัดตะลิงแต่เป็นดำหน้า
มาดำหน้ามวนพี่น้องมวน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 
รอดรอดรอด
เออ
ภาษาโซ่รอ
อันนี้นี่แม็กรึ
เม็ดเลอะ
แม็กรึกัน
สิเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลาะหอบประเทศเล่าแล้ว
ยังไอ้
มีแต่เคยลาวหมดแหละมาประเทศลาว
มีแต่เคยเล่าคักๆเลย
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้ห้องว่าจะไร
ปะนึ่งปะนึ่ง
ปะดึงปะดึงปะดึงนี่คือแหนะครับปะดึงครับ
ซี่ไทยนะครับ
แค่เชียร์บัตเตอร์บิตเชียกุยรุ่นนี้ เชียร์ปรุดมาได้ปาที ไอ้ได้แต่ได้แต่เชียร์กุยอ่าบ่อึดแรงบ่ขัดแรงขัดง่ายมาเฮือนมาชานกับไปบ่ให้ เออเพราะว่าไอ้ ตะลึง ตะลึงที เออเพราะมันตาที อืม
ทีนี่ว่าอยู่ในเกาะเมื่อกี้นี่
เชียกกุยกับปลาน้อยเชียปรุดกับปลาใหญ่
ทีบ
กับไปแล้วมันเมีย
อะไรไปปะนึ่งทีบปะนึ่งทีนี่เฮทีปะนึ่งทีบ
จักกระโดดเด้อ
แต่ว่าอะไรคำเมนว่าไอ้ไอ้
ถ้าตึกถ้าตึกแหบ่ได้เลย
ฮะ
เออแห่มาได้ ตึกแห่มาได้
ปลาวางไหน
ตึกอัน
เมียดาไปเป็นเล่นมาเมียดาปลาปลาบ่มีอยู่นี่ กินข้าวกับหยัง
ไปหาปลาบ่ได้ปลานะ
สมมุติกินข้าวกับหยัง
เจียวเจียวว่าแล้ว เออแต่เป็นเมียละไอ้เมียละอันกลับไปเมียละกลับไป
คันเมียจะให้อันเจี๊ยกแหละเด้สัตว์เป็น เจี๊ยกแหละ
แค่ก็
เจี๊ยกแหละเจี๊ยกแหละ
แจกและกินขี้อัน บักไส้มันหูจักยกมาเว้าเป็นบักไส้
อันนั้นละมันจะรวยนี่จะรวยแต่เจ็บเจ็บนี่จะรวย
รับจ้างบนนั้น
จ้อจ้อรวย
เพิ่นสิไปใช่ปะไอ้อุ้มเนี่ย
ไปเลยเนาะ
โอ้ ยายบ่ไปเอาบุญบ่
ลอกแต่ลุงที่อินโบ
เราได้เท่าแล้วก็ไอ้ เท่าแล้วก็ยังแมทจะเตอร์เฉพาะยาย เฉพาะชาวงามนะเท่าแล้วก็จังแมทจะเตอร์ไอ้อุ้มน่ะบรรจุพี่แล้วนะ
บ่อุ้มไอ้
มาปลูกมักเทือมักแตงอย่างนี้นะเจ้ยเดี๋ยวบรรจุให้จนนาละเตอร์ตะเวลวา
อันกระตุ้มเลยแหละ มุ้ยจะมุ้ยจะลิแหละทำดัง
ใจละได้ดึกเช้ากันยังงามแล้วเตอร์ไอ้เอิมละบรรจุพี่ละบ่เมื่อเลย
มันก็เนี่ยโตอยู่กับ
ลืมฮอดเป็นเทศเลย
ไฟโซ่ตัวนี้แหละอันก็ช่วยเอาอันนี้อำดัง
หมดแล้วว่ามักแตงเรานี่ นะครับอุ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งสวนมักแตง สวนมักแตงป่าอุ้มนะครับ เพิ่นก็ มาตกหลุมรักสาวเล่าวครับพี่น้องครับเอ้ยนะครับเนี่ย ครับพี่น้องครับ เพิ่นมาตกหลุมรักสาวลาว มาปลูกมักแตง อืม นะครับอันนี้เป็นไฮหน้าของเพื่อนครับ นะครับ เป็น เป็นไฮเป็นหน้าของเพื่อนครับพี่น้องครับไฮหน้าไฮหน้าเพื่อนที่บ้านเพื่อนห้องตะลิงครับตะลิง แม่นเบิดบ่ตะลิงเจ้าบ่นี่
ไปแล้วเอ้ย
เอ้ยแม่นเบิดบ่ของเจ้านี่
ฉันเอาเอาไปน้ำแล้วกี่นี่
ตะลิงเนี่ย
พี่เท
เอ้ยเด็กมามาลิ้นสิ
เมื่อเล่นเอามานั่งตากก็ได้ได้แหละเนาะ
อันนี้มักแตงนี่ภาษาภาษาบ้านเฮาว่าจังได เฮ้ยมักมักมักแตงภาษาบ้านเฮาว่าจังได
แกล
แกง พี่น้องทางลาวเพิ่นห้องมักกองเด้อจนเผามักกองเพิ่น อืม
วุฒิเฮาอ่ะ ฮะ
ได้แล้ว
วุฒิเฮา
มีแต่พวงงามครับ
มีแต่ผู้เป็นเม็ด
อืม นะ ก็ไม่เยี่ยมมายามไอ้ไส้ขึ้น ห่างจากท่าแขกประมาณเกือบสามสิบหลักนะครับ กับมันเยี่ยมไอ้ชายเพิ่นครับ เพิ่นมาจากทางฝั่งไทยเพิ่นล่ะครับพี่น้องครับเพิ่นมามามามีลูกมีเมียอยู่พี่ นะ ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นกินเพิ่นเอ็ดเพิ่นสร้างจังไดแน่ นะ ก็สิไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
นี่มอบให้ ให้ลูกหลาน
สำหรับบ้านเพิ่นนะครับบ้านเพิ่นก็อยู่กลางหุบเขาหินปูนแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย นะครับ เฮือนซ่านเพิ่นกะ <laughs> เออ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับอันนี้เฮือนซ่านลานแป้นเพิ่น นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มี มีรถยนต์นะครับมีรถยนต์นะ บ่าวไทยนะฮะ นี่เป็นบนอยู่บนเศร้าเพิ่นครับ สำหรับบ้านบ้านนี้นะครับบ้านนี้ก็เป็นพี่น้องชนเผ่ามะกอง ทางไทยก็เป็นเพิ่นห้องว่าไทโซครับ หน้านี่ก็เป็นเพิ่นห้องว่าตะลิง ตะลิงนะครับ ตะลิงก็คือหน้าครับถ้าดำหน้าก็สะบัดตะลิงนะ ภูเขาครับ มีสภาพตนหัวห้าวกับอุ้ยโรรอบขอบชิดครับเป็นกาเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาลองทางล่างนะครับถ้าบ่เอ็ดจังซี่นะครับพี่น้องสมุงก็เรียกงัวเรียกควายเรียกสัตว์เรียกแบ้ครับ เพราะฉะนั้นนะเพิ่นก็สิใช้วิธีปล่อย นะนะพี่น้องที่การเกษตรก็ต้องป้องกันเอาเองนะ พี่น้อง เห็นไหมครับ <laughs> ฝั่งทางก็เป็นภูเขาหินปูนครับพี่น้องครับ
เอาเวียงนะ
อันนี้ขึ้นไปเดียวมันงอเลย
นะเพิ่นเพิ่นไปอยู่ประเทศไทยกะไทยย่อก็เอาแล้วลาวกาฬสินธุ์ก็เอาแล้วนะครับผู้ไทยก็เอาแล้ว บัดนี้นะครับยังมากองครับยังมากองครับ
มากองที่พี่
นี่นี่ครับโอ้ยครับรูปรอขนาด
เคยกอง
อันนี้เป็นรัดไส้ป่ะครับ
ร้านหมดเจ้าอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นแม่เฒ่าเพิ่นครับแม่เฒ่าเพิ่นเบิ้งแม่เฒ่าก็แล้วนะครับเบิ้งแม่เฒ่าก็แล้วนะครับ ขนาดว่าเพิ่นเฒ่าแล้วก็เพิ่นก็ยังมัดอยู่นะนี่นะ เจอแล้วจะไปว่าจังใดลูกเฒ่าเพิ่นลูกเฒ่าเพิ่นสิช้ำได้เออ โอ้อันนี้ อันนี้หลานบ่ยายนี่
ร้าน
หลาน โอ้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่บักละ
ไปเบิ้งเสียงเรียนอ่ะ
บ่ได้ไปโรงเรียนติ ฮะโบ้นี่นะครับร้านน้อยครับอันนั้นร้านสาวบ่
อันนั้นก็ร้าน
ร้าน จะค้นหลานสองนี่นะ
มาอันนี้ ร้านน้อง
จักจักปีแล้วนี่จักปีแล้ว
มันมันบ่ท่วมเลยนี่เดี๋ยว น้ำ
ตัวนี้ท่วมนี่
โดนพุดออกอย่างนี้มันท่วม
พุดออกแล้ว
โอ้ยอู้กับบ่มีค่าขนมลูกหลาน
ตัวนี้เรื่องปลาอยู่นี่บ่ยากหรอก เอฟ ซี เพิ่นมีค่าขนมให้ โอ้ยมันก็มึงอยู่เลยปลาอยู่
โอ้มอที่โครงการมอ
นี่แหละ เอฟ ซี
โอ้เอาเนื้อป้อน
เท่าไหร่นี่เป็นเงินกีบเท่าไหร่นี่
โจโจพูดมันบ่ถึง
จักอะไรเพิ่นเอาให้
อ่า
พระใจเหรอ พระใจ
เจ้าชู้
อืม
อันนั้นน้องชาย
จากนี้มันมากยั่งนี่บ้านโตห้องมากยั่งนี่
เขาฮู้ได้
ฮะ
เขาฮู้ได้ความ
บ่บ่ฮู้บ่
โซ่ได้
โอ้
อะไรเลี้ยวนี่ได้
เรียนเนาะแต่รุ่นรุ่นลูกเราบ่ได้เนาะ
แค่มูไปมุเกงอะไรดัง
มาแก้นจิ
แกนแกน
นี่มาแก้น
จักที่จะเด่นเลย
ไม่มีมาซอย
จับมากัดด้วยเลย นะ
ไปหน้าเด้
เอ้จับมาดิกัดหัวมันออกก่อน
ไว้จุดเนี้ยนะ
อันดับแรกนี่กัดหัวมันออกนี่กัดหัวมันออกแล้วกัดก้นมันออก อ่า เอาต่อไปกัดบุยเลย อืม เอ็ม เอ็ม
อย่าเฮ็ด
คือบ่ไปโรงเรียนโต
ชิโง่หี
ฮะ
ชิโง่อีกุยมาไป
โอ้ จอจอกก็บ่ได้แล้ว
น้องว่าเป็นเป็น
มันก็บ่ฮอดบ่แบ้แล้ว บ่ไปโรงเรียนนั่น
เบิ่งดู เมียมันกินบ่ปลาปอกเปลือกบ่ เขามันเลยจะเมียคู่เลยเฮ้ยพี่
โดย
เดี๋ยวมันกิน
ครับพี่น้องครับตัวลงพลอกกับภาพเบิ่งบรรยากาศทั่วไปนะครับพี่น้อง
เอากันเอามันปอกออก
เออ อันนั้น เมียคู่
เพิ่นมาอยู่นะครับ
พยาบาล
เปียกมันมี
เพิ่นมาอยู่นะครับเพิ่นก็โอ้ยมาเฮ็ดมาสร้างนะครับ มาขุดสระนะครับขุดสระแล้วก็ สูบน้ำสูบน้ำขึ้นไป รถหมักแตงแตงไปขายครับเนี่ย ทางนี้ครับเป็น หัวหอบขอบชิดนะครับคือตะลิ่งของเพิ่นครับตะลิ่งนี่ขึ้นหน้าครับพี่น้องครับ เชีย เลี้ยงเชีย น้ำเศร้ากะเจียมเสีย คด แตงกับบักแกนแตงนี่ เอาไปเดี๋ยวเขาสิไปบุญนะครับเขาสิไปบุญต่อครับพี่น้องครับ อืมไปบุญต่อ อ่ะ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> จากลาพี่จากลาน้องแค่นี้นะครับพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้บวยนุ่งครับ จากลาพี่จากลาน้องแค่นี้พอๆกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะไปไปเอาบุญต่อครับสวยครับ โอ้แจกครับพี่น้องแอม ไปแล้วครับพี่น้อง บ่าวก็อยากไปหาผู้สาวละมาเนี่ย